สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับ เฟรเดอร์ ฟาเลอร์ผู้บัญชาการกองงานความมั่นคงและยุติธรรมแห่งตำรวจของสวิตเซอร์แลนด์นั้นเนี่ยครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตอนนี้เนี่ย ปัญหาไฟฟ้าดับอาจทำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ โดยทางด้านฟาเลอร์นั้นบอกนะครับว่าให้ลองจินตนาการดูคุณไม่สามารถถอนเงินจากตู้ ATM ได้อีกต่อไปคุณไม่สามารถใช้บัตรเครดิตจับจ่ายซื้อของในห้างร้านหรือคุณไม่สามารถเติมเชื้อเพลิงตามสถานให้บริการได้อีกต่อไปเครื่องทำความร้อนหยุดทำงานมันหนาวเหน็บท้องถนนมืดมิดมันมีความเป็นไปได้ที่ผู้คนจะก่ออาชญากรรมหรือจะมีการปล้นสะดม เขาบอกด้วยว่าบรรดาเจ้าหน้าที่ของประเทศควรใช้มาตรการต่างๆเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดสถานการณ์รุนแรงดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้ฟาสเลอร์ไม่เชื่อว่าสถานการณ์เลวร้ายดังกล่าวจะเกิดขึ้นจริงแต่ตำรวจเคยเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ลักษณะนี้มาแล้วโดยก่อนหน้านี้เคยมีการฝึกซ้อมในปี 2014 ในการเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุไฟฟ้าดับที่เคยให้เห็นถึงข้อบกพร่องใหญ่ๆต่างๆในนั้นรวมถึงการขาดแคลนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าฉุกเฉินทั้งสำหรับตำรวจโรงพยาบาลและก็โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ข้อบกพร่องนี้ได้รับการจัดการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาดังนั้นกองกำลังด้านความมั่นคงจึงมีความพร้อมผู้บัญชาการตำรวจรายนี้ระบุด้วยว่าหน่วยงานของเขาเตรียมพร้อมกระทั่งจัดเตรียมเงินสดให้แก่ชาวสวิตเซอร์แลนด์หากว่าพวกเขาไม่สามารถใช้บัตรเครดิตตามห้างร้านต่างๆภายใต้ข้อตกลงที่ลงนามร่วมกันกับสถาบันการเงินทั้งหลายได้ ความเห็นของทางด้านฟัตเลอร์มีขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่สวิตเซอร์แลนด์ออกมาเปิดเผยว่าบางทีพวกเขาอาจจะกำหนดข้อจำกัดด้านการบริโภคพลังงานในช่วงฤดูหนาวนี้ส่งสัญญาณว่าปัญหาขาดแคลนไฟฟ้าเป็นหนึ่งในความเสี่ยงร้ายแรงที่สุดสำหรับประเทศไม่มีทางออกสู่ทะเลแห่งนี้เนี่ยครับ ก่อนหน้านี้เวเนอร์ลูกินบูหัวหน้าแอลคอมผู้ควบคุมกฎระเบียบด้านไฟฟ้าของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไฟฟ้ากำลังถูกใช้งานด้านความเลินเล่อโดยสิ้นเชิงพร้อมเรียกร้องประชาชนเริ่มกักตุนเนี่ยครับเทียนแล้วก็ไม้ฟืนเนื่องจากว่าความเป็นไปได้ที่ประเทศแห่งนี้จะเผชิญปัญหาไฟฟ้าดับในช่วงฤดูหนาวนี้มีเป็นไปได้สูงอย่างยิ่งนะครับ ประชาชนนั้นอาจจะลุกฮือแล้วก็เลือกหนทางแห่งการปล้นสะดมหากว่าสวิตเซอร์แลนด์ประสบปัญหาขาดแคลนพลังงานอย่างรุนแรงในช่วงฤดูหนาวนี้ดังนั้นเนี่ยครับทางด้านสิ่งที่ เฟรเดอร์ฟาสเลอร์ผู้บัญชาการกองงานความมั่นคงและยุติธรรมของตำรวจซังกัลเลนนั้นได้ให้สัมภาษณ์ก็เป็นเพราะความห่วงใยนะครับว่ามันจะเกิดวิกฤตในลักษณะที่จะทำให้คนสวิตเซอร์แลนด์ส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยครับใช้วิธีก่ออาชญากรรมเพื่อแก้ปัญหาเอาตัวรอดของตนเองแต่ว่านั่นแหละมันจะสร้างปัญหาสังคมนี่ก็กำลังเป็นปัญหาใหญ่นะครับของทางด้านสหภาพยุโรปหลายประเทศกับเรื่องของพลังงานมีไม่เพียงพอหลังจากที่พวกเขานั้นมีมาตรการในการคว่ำบาตรทางด้านรัสเซียหลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ